ตีปอกเวฟ นะพยายาม ตีปอกเวฟใส่ลูกคาเซ่ครับ ปกติ ปกติเสื้อเวฟ มันจะชิดข้างหนึ่ง ถ้าเกิดเราจะตีปอกใหญ่ มันจะใส่ไม่ได้ครับ เราก็ต้องเยื้องเยื้องปอก วิธีเยื้องก็คือเราต้องคว้านขยับ ขยับให้มันชิดเสา นะครับ ดูครับเสาเนี่ย นะครับ ให้มันให้มันได้เท่าๆกันทุกทุกเสาสี่เสาเลยครับ เสา สี่เสาครับ ครับ ตัดตัดก่อน ตัดก่อน อ่าได้ยังวิธีการคว้านนะครับเราคว้านเพิ่มครั้งละ หนึ่งมิลครับ นะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเริ่มจากศูนย์นะครับ นะครับ นะครับเริ่มจากศูนย์ นะครับ ตอนนี้จะเป็น ตอนนี้จะเป็นห้าสิบเอ็ด ตอนนี้เป็นห้าสิบมิลนะครับ เราจะเราจะเพิ่มอีกหนึ่งมิลแล้วก็หมุนไปอีกรอบนึง ครับเรามันจะตกที่หนึ่งมิลก็เป็นตอนนี้ห้าสิบเอ็ดมิลนะครับ แล้วก็เราจะเริ่มคว้านเลยนะครับ คว้านเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ นี่คือ เวฟลูกคาเซ่ร้อยยี่สิบห้าครับ นี่ครับ เพื่อนๆ ถ้าใครอยากทำก็มาได้นะครับที่โรงกลึง ครับขอบคุณครับ